คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6เยาวชนคนรุ่นใหม่
ต้องกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
ต้องคิดดี ทำดี
พูดดี ที่สำคัญ
ต้องเท่โดยไม่พึ่งการพนัน
ว้าว
หากคุณมีความฝัน
และมีความสามารถ
ร้อง
เล่น
เต้น แสดง มาคว้าความสำเร็จ
บนเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6ชิงทุนการศึกษา
และของรางวัลมากมาย รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท พร้อมรับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.kidsai.com
ถึง 15 กรกฎาคมนี้
เยาวชนไทย
ห่างไกลการพนัน
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิปัญญาวุฒิ
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6
จากสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เด็กและเยาวชนไทยต้องเติบโตท่ามกลางปัญหาสังคมหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการพนันทุกรูปแบบ ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมาอีกมากมาย บั่นทอนคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนไทย ผู้เป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตเป็นอย่างมาก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล Chuairatsa Soemrat ยืนหยัดยุติธรรม เล็งเห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนมาอย่างต่อเนื่อง ตามยุทธศาสตร์ชาติสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ถึงเวลาจุดประกายความคิด สร้างกระแสของเยาวชนคนรุ่นใหม่ เท่ได้โดยไม่พึ่งการพนัน กับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น6 โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิปัญญาวุฒิเพื่อผนึกกำลังหล่อหลอมเยาวชนไทยให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ โครงการคิดใสไทยแลนด์ได้ดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทุกย่างก้าวของโครงการได้สร้างเครือข่ายเยาวชนคนเก่งคนดีมีคุณภาพ คิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจ และนี่คือสุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 1-5 ที่จะมาประกาศพลังคนรุ่นใหม่ห่างไกลการพนัน มีมี่ลี สาวน้อยมหัศจรรย์ที่มีความสามารถโดดเด่นทั้งการร้องและการเต้น ส่งผลให้เธอมีผลงานดังไกลถึงประเทศจีน ปุ๊กกี้ ปาริชาติรักเส้ง และน้ำทิพย์กนกวรรณบุญศักดิ์สองสาวน่ารักสดใส พิธีกรประจำรายการวาไรตี้สี่ภาค ทางททบ 5 โตชยุทธนาถนันดี นักแสดงจากภาพยนตร์ The Seed พันจีดกรีนเกรียน
จะตามฝันวิ่งตามฝันไล่ตามฝันฝัน
The Talento ผู้ชนะเลิศประเภท Music Contest คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น4 พลู ริว เฟบ ปันปัน และเจเจ
ไม่ยอมท้อไม่ยอมแท้ไม่ยอมแพ้แม้ทางจะไกลสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะไกลสักแค่ไหน ที่ตรงนั้นที่ตามหาจะไขว่คว้าแม้มันจะไกลสุดปลายฟ้า ฉันจะไป
นอกจากนี้ทางโครงการได้แต่งตั้งทูตคิดใสไอดอลศิลปินดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กและเยาวชนไทย อาทิ คุณกวางกมลชนกเขมโยธิน คุณณัฐวุฒิสกิจใจ คุณสมิธอริยสกุล คุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์ปัน คุณณเดชน์คูกิมิยะ และคุณเก่งทัชยะประทุมวันเป็นต้น นอกจากนี้โครงการได้แต่งตั้งทูตคิดใสไอดอลประจำปี 2564 ผู้เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันดังนี้ พระมหาสมปองตาลปุตโต ทูตคิดใสไอดอลด้านศาสนา คุณปวรวรรณวีรผู้ชง ทูตคิดใสไอดอลด้านการศึกษา คุณปวลีพรพิมล ทูตคิดใสไอดอลด้านศิลปะและวัฒนธรรม คุณอองตวนปินโต ทูตคิดใสไอดอลด้านกีฬา คุณเจตพิพัฒน์ติลพรพัฒน์ทูตคิดใสไอดอลด้านสิ่งแวดล้อม และในปี 2564 คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 ได้ยกระดับการพัฒนาเยาวชนให้เข้มขึ้น ด้วยการดำเนินโครงการจัดกิจกรรมรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนัน และเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2564 โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิปัญญาวุฒิได้จัดงานแถลงข่าวเปิดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 ณ บริเวณ MCC Hall The Mall Life Store งามวงวาน โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนวัฒน์ พลวิชัย กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล และโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้เกียรติเป็นประธานในงานแถลงข่าว ร่วมด้วยพันตำรวจเอกบุญส่งจันทร์ซีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พันโทหนุนสันสนาคม รองผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคัมภีร์ภาคสุวรรณ ประธานมูลนิธิปัญญาวุฒิ คุณศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์ เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิ และดร.วีรินทิรานาทองบ่อจรัส ผู้ดำเนินงานโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 พร้อมด้วยองค์กรพันธมิตร อาทิ อธิบดีกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ผู้อำนวยการฝ่ายบริการทางวิชาการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และผู้บริหารของ2สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยรังสิต ที่ให้ทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีแก่สุดยอดเยาวชนคิดใสไทยแลนด์ สถาบันละ 3 ทุน นอกจากนี้ภายในงานยังมีศิลปินดารานักแสดง ผู้เป็นทูตคิดใสไอดอลชื่อดังของเมืองไทย มาร่วมให้กำลังใจเยาวชนทั่วประเทศ ท่ามกลางบรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยพลังส่งเสริมเยาวชนไทย ให้คิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจ ห่างไกลการพนัน นับเป็นการประกาศเปิดเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 อย่างเป็นทางการ เพื่อรับสมัครเยาวชนไทยทั่วประเทศ คัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในวันที่ 30 สิงหาคม 2564 มาร่วมสร้างค่านิยมของคนรุ่นใหม่กับคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 ให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนัน พัฒนาเยาวชน สร้างคนคุณภาพ สู่โลกอนาคต คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6 สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และมูลนิธิปัญญาวุฒิ
คิดใสไทยแลนด์ซีซั่น 6